สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันมื้อนี้ได้ตั๋วเข้าชมละคร อันตั๋วสอง สองที่ได้ที่พักพร้อมเด้อจ้า ซื้อตั๋วสองใบ ได้ห้องพักพร้อม เพราะว่าเพิ่นขาย ขายรวมกันเลย ก็แล้วแต่ดอกหวาผู้ใดอยากกลับบ้าน ผู้ใดบ้านใกล้ก็บ่ต้องเอาโรงแรมก็ จ่ายแต่ค่าตั๋ว อันนี้ อันนี้ซื้อ อั่น ซื้อเป็น อั่น ควบกันไปเลย ซื้อตั๋วสองที่ ต่อ เอ่อ ตั๋วสองใบ ได้ก็ อั่น ได้ อั่น ของ อั่น ขวัญวันเกิดจ้า ตั๋วชมละครแล้วก็ได้ห้องพักอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวพามาชมห้องพักพี่น้อง ห้องในโรงแรม ห้องบ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกัน มาเบิ่งในโรงแรมนำกัน แนม แนมเบิ่งข้างนอกน้อยน้อยหลังน้อยน้อย บัดเทื่อเข้ามาข้างในมันกว้างอยู่จ้า ห้องพักเพิ่นก็มีอาหารเช้าให้พร้อม เดี๋ยวสิพาเข้าไปห้องพักเอาของเข้าไปไว้ ไปไว้แล้วพักผ่อนจักหน่อย เพราะว่า อั่น ละครเขาเจ้าเล่นทุ่มหนึ่ง เพิ่นแสดงทุ่มหนึ่ง มาฮอดบ่าย มาฮอดบ่ายสอง ฮอดบ่ายสองกินข้าวแล้วฮอดบ่ายสองพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปชมในห้อง ไปชมเบิ่งว่าห้องน้อยห้องใหญ่ แต่ก็คิดว่ามันก็ราคามันก็โอเคพี่น้อง ตั๋วสอง เอ่อ สองที่นั่ง ตั๋วชมละครสองคนเนาะ กับห้อง เพิ่นขายรวมกันแล้วมัน มันสองร้อยยูโร สองร้อยสิบยูโรพี่น้อง ตั๋วชมละครสองคนแล้วก็ห้องพัก ราคาสองร้อยสิบยูโร ถ้าแม่นว่าบ่เอาห้องพักนี่ก็ ค่าตั๋วก็ประมาณคนละ คนละแปดสิบบ่หรือเจ็ดสิบนี่ล่ะจ้า เพราะว่าถ้าเอาห้องพักนำนี่ก็สิได้ราคาถูกลงมาแหน่ ตั๋วชมละครมันก็มี อั่น มี มีตาม ตามระดับเด้อจ้า ถ้านั่งใกล้แหน่ก็ราคาเป็นร้อย ร้อยกว่าสองร้อย ถ้านั่งห่างแหน่ ก็แปดสิบเก้าสิบร้อยขึ้นมา มันก็ มันก็แล้วแต่ที่นั่งของเรา อันนี้ล่ะจ้าห้องเพิ่น ก็โอเคอยู่ห้อง นอนแค่คืนเดียว บ่อยากกลับบ้านเพราะว่าดื่มกัน ออกจากโรงละครแล้วก็สิพากันมาดื่ม ผู้ขับรถก็บ่อยากขับเพราะว่าเมาแล้ว เดี๋ยวมีปัญหา ห้องเพิ่นก็อันสมควรอยู่ดอกจ้า ห้องเพิ่นก็โอเคอยู่ สะอาดสะอ้าน มีอาหารเช้าให้พร้อม กินอาหารเช้าแล้วก็สิเตรียมตัวกลับบ้านจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามแหน่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า